มนูง่ายๆครับ มาม่าไข่เค็ม โรยหน้าไข่กุ้งครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ต้มน้ำกันก่อนครับ ง่ายๆครับ ครับ แล้วก็เอาเส้นใส่ครับ สองห่อ ให้ต้มให้สุกครับ เส้น ต้มได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเทน้ำกันนะครับ ปิดแก๊สก่อน แล้วก็ไปเทน้ำกันครับ นี่ครับ ไม่มีตัวรองนี่ครับ เทไปเลยครับ น้ำออกหมดแล้วนะครับ ก็เทลงกลับไปครับ เดี๋ยวเราจะมาคลุกเคล้ากันครับ ปรุงใส่ไปครับ คลุกเคล้าครับ เอาให้ทั่วครับ หอมครับ กลิ่นหอมมาแล้ว เริ่มเข้าที่ครับ ให้คนให้เข้าทั่วๆนะครับ นี่ครับ เรามาจัดจานแล้วนะครับ ไข่กุ้งครับ เราก็จะมาตักใส่นะครับ ตามธรรมชาติครับ เขาจะหล่นไปไหนก็ปล่อยเขาครับ อันนี้ก็คือเหลือครับ เหลือๆ ใส่ให้หมด ไข่กุ้ง ทำเป็นฟูจิ นี่ครับ ตรงไหนไม่มี นี่ มาม่าไข่เค็มครับ โรยไข่กุ้งครับ อร่อยครับ กรุบกรับกรุบกรับเลยครับ ไข่กุ้งแตก แม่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 ครับ สุดนะฮะ นี่ครับ แอบกินหน่อย เสียงมา อร่อยมากครับ